เอาพร้อมยัง
อ๋อ
มานั่งประจำที่ โอ้เครื่องบินก็ลำใหญ่
ไดโนเสาร์ก็ตัวใหญ่
ไหนอา Zenon มานั่งตรงนี้สิจะได้กล้องจะได้เห็น อ่ามองกล้องด้วยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
น้องอะไร พูดดังๆเหรอ
Zenon
Zenon มีอะไรมาโชว์วันนี้
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ indoraptor อ่า ดูอันนี้ก็ ผมซื้อมาได้นานมาก ฝุ่นจนเกาะครับคือไม่ได้แกะสักที น้องก็ถามแล้วพ่อจะแกะไดโนเสาร์วันไหนนะครับ แต่ก็อ่าวันวันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับกิจกรรม
แถมมีเสียงมือ
โอ้โหมัน
ที่
มันหักแขนเลยท่านี้อ่าก็ให้ดูงานก่อนสีสันสวยงามนะ ตรงนี้เป็นยางตรงนี้ก็เป็นยางนะครับแขนก็น่าจะเป็นยางอ้าปากได้
อันนี้ก็เป็นยาง
งับ อ่าหางก็เป็นยางนะเนี่ย จะมีตรงนี้ให้กดปะกดไม่ใช่กดสิ เปิดขึ้นอ่าดู ดี เอ็น เอ ของเขา นะครับ
เขาจะมีตัวอย่าง
มี ดี เอ็น เอ ส่วนตอนที่มีเสียงเนี่ย ตาเขาจะมีไฟสีแดงนะครับ
ใช่กับตัวตรงนี้
อ่า โอ้เพิ่งโอ้จนลืมว่ามีปุ่มตรงนี้ นานมากเออเสียงเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ
ด้านหลังนะด้านหลังนะมันจะมีหน้ากากอยู่
อ่ามีหน้ากากมีตัวอย่างนะครับอธิบาย แต่ก็ประมาณนี้เนาะอ่ะแกะเลยแล้วกัน ก็นั่งไม่ถนัด เราจะเริ่มจากการตัดสายนี่เลยตัว ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกติดขาติดขา รัดที่ขาอีก
แค่นี้ก็ใกล้แล้ว
อือหือหลุดมาเลยอ้าวมาเก็บมาก่อน
แค่นี้ก็ใกล้เนาะ
อื
เอ๊ะหน้ากากหน้ากาก
ม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพ่อแกะหน้ากากตัวเองจับไว้ ต้องใช้มีคัตเตอร์ช่วยหยิบมีคัตเตอร์นะครับสีเขียวนะ เห็นไหม
นี่
ใช่ อืม โอ้กับลืมหน้ากากเลยไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูนะ หน้ากาก
ก็เรียบร้อย
หน้ากากใส่แบบอย่างยากเลย
ส่วนใต้นี้ก็มีคู่มือ ซึ่งฝากไว้ก่อน
อืมแต่ไงจัง
โอ้ไหนดูซิเอาที่เราผ้าสีฟ้าหน่อยครับ ใช่ เช็ดก่อน ซื้อมานานจัด เพิ่งได้แกะก็วันนี้แหละ
พ่อ
ครับ โอ้หน้ากากเป็นยางเหรอ ใช่ไหม
ยาน
ขอดูหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหน้ากากก่อน
เครื่องบินลำใหญ่กว่าเริ่มเทิม
ครับหน้ากากก็ประมาณนี้เป็นหน้ากากเป็นยางไว้สวม
ใหญ่กว่าไดโนเสาร์
เดี๋ยวเราดูในรูป
หน้ากากเขาจะแถมมาวันแรก
อืม โอเคส่วนตัวไดโนเสาร์ นี่ให้ดูใกล้ๆ กับ indoraptor นะครับ
เครื่องบินนี้
อ่าเครื่องบินลำใหญ่ด้วย
ใหญ่
ให้ดูงานรอบๆนะ
เคย
ฝ่าเท้า
มีเสียง
มีที่ใส่ถ่านลำโพง
กด
กดตรงนี้ได้ มีเสียงนะครับ โยกมือขึ้น อ่าถ้ายกมือขึ้นเนี่ยเขาก็จะหันหน้าไปนะอ่าถ้ายกข้างนั้นก็หันมาทางนี้
ตรงนี้ด้วย
อ่าดู
ตอนนี้เสียงโคตรโหด
ดูไฟที่ตาเขา อือหืออ่า
แถมมันจะอ้าปากนี้
ใช่
เครื่องบินนี้สุดยอด
เท้าก็เคลื่อนไหวได้ประมาณนี้นะครับเท้า
เครื่องบินทำอะไรได้นะ
เท้า
นี่ เครื่อง
อ่า ก็จะเป็น indoraptor ที่สวยมากนะสีสวยนะครับสีสวยมาก เดี๋ยวลองใส่หน้ากากดูสิ ใส่หน้ากากเป็นยังไง
นี่นี่คือเครื่องบินที่เปิดทุกอย่างได้
ใช่ไหม
แต่ว่าเคมันหาย
โอ้ เดี๋ยวดูตัวอย่างหน่อยสิหน้ากากมันใส่ยังไง ใส่อย่างนี้เต็งทำอะไรอ่ะ
เออ เอาเกาะ เครื่องบินมาก่อน่าจะยากกว่าไดโนเสาร์โอ้ย
อืม
ปาดมันอะ ไม่ได้ใส่รถลงไปนะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วนี่ไงเขาใส่หน้ากากนะเท่ไหม
พ่อ
อะไร
รู้แล้ว
ว้าวโอ้มีไฟออกมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
เท่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ที่นั่นอธิบาย
ผู้ชมครับตรงนี้มันจะมีไฟเคยดู
อ่าตามีไฟเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อาปาก หางก็เป็นยาง มัน มันจะมีว่าไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนนี่
อ๋ออันนี้เป็น ดี เอ็น เอ ครับ เป็นป้ายดี
มันมีรูปไดโนเสาร์ด้วย
เอ็นเอ อ๋อข้างอีกข้างโอ้รูปตาไดโนเสาร์ด้วย สุดยอดไหม
สุดยอด
โอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับจำได้ไหม ชื่ออะไร
เออ
เออ
เดโนเสาร์
ไอ้ไม่ใช่ indoraptor
อินเนอร์
โอเค อ่ะ เดี๋ยวพ่อเอาให้เขาดูเพิ่มเติม ก็ตัวนี้กับ indoraptor นะครับ สีก็จะเป็นดูสิ มี สีมันเป็นเหมือน มันเป็นสีเงาเงาสีสวยมากนะครับ ดู ใส่หน้ากากแล้วก็ดูดุเลย นี่ ถ้าเรายกมือข้างนี้ขึ้น มันจะหันหน้า ไปอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ร้อง แต่เรายกมือข้างนี้ก็อีกทางหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง อ้าปากแล้วก็ร้องด้วย โอ้โห กลไกมือก็ถือว่าทำมาดี ปุ่มนี้อ้าปากอย่างเดียว
ตรงกลาง
ใช่ไหมครับ แล้วก็หางก็อะไรก็เป็นยางนะ เนี่ย หางก็ปัดได้
หน้ากากเป็นยาน
ครับ
เวลาถอดหน้ากากก็เอานี้ลมไป
ใช่ไหมเต็งถอดเป็นเหรอ
เป็นนี่
โอ้โห ถอดเก่งจังเลย สุดยอดเลยนะครับ สวยมากกับตัวนี้
เป็น
indoraptor นะ
indoraptor
อืมเต็งใส่เป็นไหม
นี่เป็น
อ่าลองดู ลองดูสิ
เอ้ย เอ้ยเอามาลิซิบีดี
<laughs> ยากไหม ได้แล้วเหรอ โอ้ สุดยอดเลยเนี่ยครับกับ indoraptor อ่ะ
มัน
มันอะไร
มีไฟตรงนี้
เออ สุดยอดใช่ไหมล่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับรีวิวแกะกล่อง indoraptor นะ ของเล่นไดโนเสาร์ นะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยช่วยกันจะต้องไปเข้ากล้องดิ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องที่เรานั่งลงคนมองไม่เห็นตัวเอง อ่า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง Zenon ด้วยนะ บ๊ายบายแล้ว
อย่าลืมถ่ายเครื่องบินด้วย
เครื่องบินก็เข้าด้วย บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย